สวัสดีค่ะ พี่ๆน้องๆและลูกๆหลานๆทุกๆคนสำหรับเช้าวันนี้ขอให้พวกเราทุกคนได้เข้ามาพร้อมใจกันที่จะสงบจิตสงบใจในการที่พวกเราจะตั้งใจฟังพระดำรัสของพระบิดาเจ้าที่จะทรงตรัสกับพวกเราในวันต่อวันสำหรับวันนี้วันที่ยี่สิบสี่พฤศจิกายนพระองค์ทรงตรัสว่า ใจขอบพระคุณทำให้ความทุกข์ยากหมดเขี้ยวเล็บที่จะทำร้ายเจ้านี่คือเหตุผลที่เราบอกให้เจ้าขอบพระคุณเราเสมอสำหรับทุกสิ่งทุกอย่างเมื่อเจ้าถวายคำขอบพระคุณแต่เราไม่ว่าเจ้าจะรู้สึกเช่นใดเราก็จะมอบความชื่นชมยินดีให้แก่เจ้าไม่ว่าสถานการณ์ของเจ้าจะเป็นอย่างไรการทำเช่นนี้เป็นการเชื่อฟังและในบางครั้งก็ต้องอาศัยความเชื่อแบบปิดตาการขอบคุณเราท่ามกลางความทุกข์ที่บีบบังคับหัวใจ ดูจะเป็นเรื่องที่ไร้เหตุผลหรือแม้กระทั่งเป็นไปไม่ได้ในสายตาของผู้ที่ไม่รู้จักเราแต่ผู้ที่เชื่อฟังเราจะได้รับพระพรแม้ว่าความยากลำบากนั้นจะยังคงอยู่ก็ตามลูกเอ๋ยใจขอบพระคุณจะทำให้เจ้าสัมผัสได้ถึงการสถิตอยู่ด้วยของเราแม้นเจ้าอาจจะยังอยู่ณที่เดิมในสถานการณ์เดิมแต่เมื่อเจ้ามีท่าทีที่ขอบพระคุณเจ้าก็จะเห็นสิ่งต่างๆได้จากมุมมองของเราในแสงสว่างแห่งพระพักตร์ของเราความทุกข์ยากก็จะสูญเสียฤทธิ์ของมันหมดสิ้นอาเมนให้เรามา ฟังในข้อพระคำ ใน เอเฟซัสบทที่ห้าข้อยี่สิบ จงขอบพระคุณพระเจ้าคือพระบิดาสำหรับสิ่งสารพัดเสมอ ในพระนามของพระเยซูคริสต์เจ้าของเราสดุดีบทที่หนึ่งร้อยสิบแปดข้อหนึ่งจงโมทนาขอบพระคุณพระเจ้าเพราะพระองค์ประเสริฐเพราะความรักมั่นคงของพระองค์ดำรงเป็นนิจสดุดีบทที่แปดสิบเก้าข้อสิบห้าชนชาติที่รู้จักโห่ร้องอย่างชื่นบานก็เป็นสุขข้าแต่พระเจ้าคือผู้ที่เดินในสว่างแห่งพระพักตร์ของพระองค์อาเมนขอบคุณพระเจ้าพระบิดาเจ้าข้าลูกๆทุกคนขอกราบขอบพระคุณที่พระองค์ทรงเมตตา รักและห่วงใยเรา ทรงสอนเราเตือนเราในทุกอย่าง อยากให้เราพ้นจากทุกข์พ้นจากบาปขอให้พระองค์ทรงเมตตาอวยพระพรให้ลูกๆทุกคนได้ประสบความสุขความสำเร็จในชีวิตในหน้าที่การงานพระองค์เจ้าข้าปัญหาต่างๆในครอบครัวและเรื่องการเงินแม้กระทั่งเจ็บไข้ได้ป่วยขอพระองค์ทรงเมตตาให้หมดสิ้นไปจากพวกลูกทุกๆคนด้วยเถิดพระองค์เจ้าข้าลูกขอบพระคุณพระองค์ในพระนามขององค์พระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนขอพระเจ้าอวยพระพรทุกๆท่านค่ะสวัสดีค่ะ